เออไปแล้ว <laughs> สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีพี่น้อง มื้อนี้อากาศเย็นเย็น เอออยู่เฮือนกับพ่อใหญ่สองคน แล่นเข้าห้องนั่นแล่นเข้าห้องนี่สอบก่อนล่ำ <laughs> ก็เลยว่าโอ้ยบ่มีเวียกมีงานหยังดอกเท่ามื้อนี้ไปตลาดตะลี่ก็บ่ได้ไปน้ำหมู่ว่าท่านข่อยว่า อันมาหา ล่ำให้พี่น้องฟัง อ่าพอได้ม่วนได้ยินอยู่ซื่อๆมันเหงาเพิ่นว่าคนแก่อย่างเราอย่านั่งเหงาติดบ้านไปสนุกสนานกับเพื่อนรู้ใจ <laughs> ถ้าเราทำได้ล่ะจะอายุยืนบ่นะเว้ย อันแม่นอยู่ดอกอันผู้เพิ่นไปโรงเรียนผู้เฒ่าเนาะ ข่อยบ่ทันเฒ่าเว้ย <laughs> ข่อยบ่ทันได้เฒ่าข่อยอายุหลายซื่อๆ เอาพ่อใหญ่เจ้าเฮ็ดอีหยังง่วงๆง่วงๆว้าย บอกให้มาเป่าแค่ไหนมันยังยางหน้ายางหลังง่วงง่วงง่วงอยู่ว่านี่แม่ ก่อนล่ำข่อยยกซอกออกมาเดี๋ยวนี้แม่ เออล่ำทำนองกาฬสินธุ์ ข่อยฮอดบ่ทันได้เบิ่งเด้ อาจารย์หนังสือว่าให้พี่น้องฟังม่วนๆก็แล้วกันเนาะ โอ้ โอ้ย ดินเอ้ย เพราะว่าผืนดินแห้งอาศัยแห้งน้ำซอย เพราะว่าผืนดินแห้งอาศัยแห้งน้ำฝนซอย หลักคือหมอลำสังเวียนนั่งขั้นผู้น้อยอาศัยซุ้มขั้นเพิ่นจ้าง สถาทาน ผู้แต่งงาน สถาทานผู้แต่งบุญ หนุนนำสู่ โอ้ยนาโอ้ยนางเอ้ย เอ้ย ละนาง แล้วมาวันนี้ฟังบทดีกวีแต้มขยาแก้มน้ำไตตอน ผู้ทำดี บ่คุยความกันเดือดร้อนขอวันท่านให้อ่านดู ขอเตือนทุ่มผู้เพิ่นหูอย่าเฝ้าคุยเดินก่อน ฟังคำสอนพระสัมมา ศาสดา เพิ่นวาง ไว้ แล้วไผผู้ทำความชั่วเสียเอาตัวบ่มมฟัง เดี๋ยวนี้ตกถึงวางโลกของเงามันขอดเขียวเที่ยวแปรปี อยู่ บ่เศร้า เห็นบ่น้อง เห็นบ่น้องขันโมเจ้าคงเห็นข่าวอยู่ทีวี ขันทำนี่มีคนยกมาซอยทุนเกลือ ละพวกพันทำนอกำไว้บ่มีไผ อยากเป็นหมู่ อยู่บ่อนใดก็เดือดร้อนแม่นอนน้ำกะดังไฟ แล้วฉันขอฝากน้องไว้พวกน้องนุ่งเยาวชน แม่ละขาดสนเงินทองอย่าเสพขายเด้อยา บ้าง และมันสิพาไปเข้าในกรงขังนั่งกอดเขาผู้เสียเงินให้หมู่เจ้าคือสองเท่าพ่อแม่ตน และสัวว่ามันสิพ้นต้องทนอยู่ตั้งหลายปี ดีบ่ดี ดีบ่ดีก็คือโดน ดีบ่ดีก็ต้องโดนวิสามันหอดบ่ทันดอกรวย จอย ผู้ที่นอนน้ำตาย่อยคือสองเขือพ่อกับแม่ ลูกกับเมียก็ต้องแย่หาคนเลี้ยงแม่นบ่มี และผู้ถือจับจังสิยังใครสัวพ่อมีหวัง เอาไปขัง ยังชีวิตถ้าคิดดีมีทางพ้น เกิดเป็นคนมาแล้วอย่าทำเสียให้คนเบื่อ เสื้อคำสอน พ่อแม่เว้าโอ้ยเฮาสิได้ดอกอยู่เย็นลูกแม่เอ้ย และสิ่งเฮาควรหลีกเว้นคือทำสัวมัวอบาย เฮาเกิดเป็นคนไทย <coughs> จังสี่แล้วข้อบ่ลองคือหยังนี่ <laughs> และสิ่งเฮาควรหลีกเว้นคือความสัวมัวอบายเฮาเกิดเป็นคนไทย ก็ต้องหักเมืองไทย หักเพื่อนฝูงนอกดวง ปาง สามัคคีกันไว้ทำการไหนก็ใส่ง่าย สามัคคีกันไว้ทำการไหนก็แล้วง่ายอย่าไปทำนอสิ่งลายสิวายวุ่นบัดหาลัง เอ้ย เออ ละควรมีกิจต่อตั้งสั่งแต่งกินทาน เป็นคนผ่านทำความผิดคิดบ่ดีมีเรื่อง อย่าได้เครื่องคันใจถอนฟังคำสอนเอาไว้ แน่ คนฟังเอ๋ย พ่อแม่เอ๋ย และชีวิตคนมันบ่แน่หาทางแก้ ไว้ ก่อนตายหาทางแก้ ไว้ก่อนตายเด้อคุณยาย โอ้ยนาโอ้ยน้องเอ้ย ลันนา ดีอยู่เด้อเนาะพี่น้องเนาะสร้างความดีไว้เพิ่นว่า คือกันล่ะกับคนเฮาอยู่นำกันก็ฮักกันไว้ก็ดีกว่าซังกัน เพิ่นว่าซังกันนี่แม่นสิอยู่ฟากฟ้าเพิ่นว่าฮักกันนี่แม่นสิอยู่ฟากฟ้าเอ่อข้ามป้ายเขาเขียวเพิ่นว่าก็คือกับอยู่แห่งเดียวแห่งเฮือนเดียวกำ คันว่าซังกันนี่บ่เหลียวแลตาโตแม่นสิอยู่ไกลๆกับพ่อปั่นไม้ทางตาเพิ่นว่าอ่ามีแค่นั้นสร้างความดีความงามฮักกันสามัคคีกันเออ แล้วอันแนวใดเพิ่นว่าบ่ดีพ่อแม่เพิ่นบอกเพิ่นสอนอ่าเด็กน้อยผู้เกิดใหม่ใหญ่รุ่นวัยรุ่นสมัยนี้บ่ว่าแต่วัยรุ่นล่ะอ่าวัยพ่อลูกอ่อนแม่ลูกอ่อนก็มี <laughs> คันเว้าขอโทษตั้งแต่ซุ่มวัยรุ่นแหละเขาสิหายเนาะเออเอ่อเฮ็ดไว้สร้างไว้ความดีความงามฟังเพิ่นบอกเพิ่นสอนอ่าขอขอบบุญขอบคุณเด้ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แม่ใหญ่สังเวียนช่องยายหม่องใหญ่ทองชาแนล ขอบคุณค่ะ <laughs>